นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อทบทวนและจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของคณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูงประจำปี 2567 การสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้เพื่อให้คณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้บริหารในทุกภาคส่วนได้แลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมวิเคราะห์ทิศทางเกี่ยวกับธุรกิจด้านพลังงานไฟฟ้าเพื่อรวบรวมไปใช้ในการกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์ขององค์กร รวมถึงวางกรอบการดำเนินงานการบริหารจัดการและบริการระบบจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าที่มีความครอบคลุมมีประสิทธิภาพมีความมั่นคงปลอดภัยและเชื่อถือได้ อีกทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะของบุคลากรเพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องในอนาคตซึ่งการปรับปรุงแผนยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมในปัจจุบันและอนาคตเพื่อนำไปพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้าสามารถพัฒนาไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน